แกงฟักใส่ไก่จ้ะพี่น้องจ๋า ลุงเดอชอบกิน แกงกะทิฟักกันนะคะพี่น้องจ๋า ใส่พริกแกงไปเลยจ้ะ ลุงเดอบอกว่าเอาเผ็ดๆนะคะ ใส่พริกแกงไปเยอะเลยค่ะ พี่น้องจ๋า แล้วเราก็เติมน้ำกะทิอีกสักหน่อย พอเสร็จเราก็เอาไก่ลงไปเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นเนื้อไก่ของลุงเดอนะจ๊ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระดูกไก่ของค่อยจ้า ใส่ลงไปเลยจ้ะ เดือดปูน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 เลยจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วเราก็จะเอาอันนี้ใส่ไปเลยแครอท ก็มาปรุงรสกันนิดนึงนะจ๊ะ ใส่เกลือลงไปจ้ะ ด้วยความที่ลุงเดอไม่กินปลาร้า แล้วก็ไม่กินน้ำปลา เราก็เลยใส่ชูรสไปเพื่อความนัว แต่ด้วยความที่เราชอบกินน้ำปลา เราก็เลยใส่ไปนิดนึงจ้ะ ไม่เป็นไรลุงเดิมไม่รู้นะจ๊ะ ใส่ไปเลยจ้ะ แล้วเราก็เลยคนๆ มันน่าจะต้องออกหวานนิดนึงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เราก็เลยว่าเราจะใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยจ้ะ ไม่ใช่แกงเขียวหวานเด้อ เป็นแกงแดงแต่ว่าตัดน้ำตาลไปนิดนึง คนจ้ะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาอันนี้ใส่ลงไปเลยจ้ะ pepper แล้วก็บักฟัก มันจะล้นหม้อไหมนี่ โอ้ยพี่น้อง เกือบล้นหม้อ กระดูกนี่ค่อยเอาไว้กินเองเด้อจ้ะ ให้ลุงเดอกินเนื้อ น่ากินไหมจ๊ะ เดี๋ยวปิดไว้แป๊บนึง ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เราก็จะเอาพริกโรยใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นใบโหระพานะจ๊ะ ใส่ไปจุกๆเลยจ้ะ พอดีซื้อมาสองห่อ เยอะมาก มันจะได้หอมๆ พอเสร็จแล้ว ก็คนเลยจ้ะ มันจะล้นไหมเนี่ย ใบโหระพาเยอะมาก ล้นเลย น่ากินไหมจ๊ะ แล้วก็ปิดไฟได้จ้ะ หอมหอม แกงฟักใส่ไก่พี่น้อง เนี่ย บักฟัก ลุงเดอชอบกินแกงบักฟักจ้ะ ใส่ไก่ น่ากินไหมคะ มากินนำกันเด้อ